ใช่เลี้ยงจระเข้
เมื่อก่อนก็ก่อนที่จะมาเป็นทำงานนี้ก็ เอาหัวไปแบบ ล่อ
อ๋อ
รอด
ใช่ แล้วก็ที่ลำ
เดี๋ยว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 ต่อเดี๋ยวต่อเดี๋ยวพี่นับแล้วก็เข้าเมื่อกี้ไหม
ไม่มึงคือกู กูกูเล่นมุกนี้ไปอ่ะ
เออ
เอาหัวเข้าไปใส่ มา
อ๋อคือทำ
อย่าอย่าเรื่อง มาใหม่เอาใหม่ กูไม่น่าโยนมุกจระเข้เลยอีสัตว์
ครับ
มามามา
มา
อ่ะ
มาครับ
ใช่ที่ใส่
ชุดแดงๆอ่ะนะ
ใช่ครับแล้วก็ถือหอก ยังแผลยังมีอยู่เลย
อ๋อคือพลาด
โดนฟัน
โดนพลาด ว่า หนุ่มหนุ่มไม่ไหวตั้งนานแล้ว
มา อย่าลดโยนมุกให้ลดไปลดอย่าลด
แค่ อันนี้ นี่แค่แนะนำตัวเองนะเนี่ย
ครับผมก็สวัสดีครับเป้าครับ
คุณ คุณเป้า
เป้าครับใช่ใช่
เป้าคุณเป้า อ๋อคุณเป้า
ใช่
กูแบบ อึกในใจเลยมาเอามา
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่งไปใหม่
ครับก็สวัสดีครับผมเป้า
คุณเป้า
ใช่ครับผม
โอ้โหมีแรงบันดาลใจอะไรทำไมถึงชื่อเป้า
วันนั้นแม่เดินไปเตะแมวครับ
เตะแมว
ใช่แล้ว รุดออกมาพอดี อ้าว
ไหลสั่นเลยไม่ได้
โอ๊ยไม่ไหวแล้วอ่ะ ทำไมมันเฮี้ยทุกวันเลยนะ ไปเรื่อยไง
เออไปเรื่อยไปเรื่อย เอามา
ไม่จบหรอกวันนี้
เดี๋ยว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 ส่งไปเดี๋ยวส่งไป
มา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 ได้ได้ได้
อ่ะต่อมาครับคนต่อมา
ผมละ
อ่ะ
ผมชื่อสมรักครับ กูเมื่อยได้แม่มันเนี่ย
อ่ะ
มา
นับหน้า
ฉันเพิ่งแนะนำตัวเอง
โธ่
อะไรวะ
แล้วหน้าเหมือนด้วย
อืมอืมเนาะ
คนสุดท้ายครับชื่อ
มา
เดี๋ยวส่งไป
โอ้ย
มา
เหลือคนสุดท้ายแล้วชื่ออะไรครับ
แอดครับ
คุณแอน โอเคมา เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยกูไม่น่าใส่ฮูดเลย มันตลกอะแล้วมันร้อนไปหมดแล้วตอนเนี้ยมาค่ะ
ห้าสี่สามสอง
บางทีน้องไม่อยากเอาหน้าขึ้นโปรไฟล์ด้วยเพราะว่า
ยอด ทำไมฮะ
มันเกิน
มันล้นเฟรม
มัน ยาว
มันยาว
เอาใหม่เอาใหม่อุ้ยมันจะขำ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มาครับมา
อ่ะเอาใหม่จัดเอาใหม่มา
มัน มันได้
เสียงยังหลงอยู่เลย เสียงยังหลงอยู่เลย
มา
อ่ะ
โอเคมามาพี่หนูได้แล้ว
อืม
แล้วสีมัน
ก่อนก่อนจะก่อนจะคบกันคือบางทีต้องต้องชิมก่อน
จะ
อื
อ๋
ม
คือบางทีเขาเดินมาเราก็จะแบบ
อ
ขอเลีย
อีสัตว์เลย กูกำลังจะว่าไม่ขำเลยอีเหี้ย
เออได้ได้ได้
มา
คือต้องชิมก่อน
คือยังไงต้องต้องชิมก่อน
คือสมมติว่าเราเห็นคนที่ถูกใจเราเดินผ่าน
อ่าสเปคเรามาปั๊บเราจะรู้
อุ้ยกูใจสั่นมาเลยเมื่อกี้
อ่ะเดี๋ยวส่งไปใหม่
มา
ห้าสิบ ก็คือ เราจะรู้ได้ก็ต้องชิม
ใช่ครับ เวลาเราเห็นคนที่เรา ชอบ
สเปคเรามา นึกภาพ
โอเค โอเคมา
มามามา
ก็คือเรา ต้องชิมก่อนเพื่อเพื่อให้รู้ว่าไอ้น้ำผึ้ง
ขอโทษครับ
อีเหี้ยเลย
ไอ้กั้นกั้นเดี๋ยวไม่หลุด
อย่า อย่าเพิ่งสะกิด
โอเคโอเคได้ได้
อ่ะเดี๋ยวหันหนึ่งหนึ่ง
หันไปดูเพื่อนนะ
ผมนั่งคูครับ
หนึ่งเดี๋ยวผมนับเดี๋ยวผมนับให้สัญญาณ
มาครับหันไปดูเพื่อนนะครับ
อ่ะเดี๋ยวดูเพื่อนหน่อยครับ
หันดูเพื่อนหน่อยครับ หันมาดูเพื่อนหน่อยครับ
ไม่กล้าหันไปดู ไม่ต้องหันต้องหัน
เอามาอีกหนึ่งครั้งนะอีกหนึ่งครั้งเผื่อใครไม่เห็นใครไม่เห็น
อีกอีกหนึ่งแอคใช่ใช่อีกหนึ่ง
ได้ได้หนึ่ง
มาครับสาม
แอคกล้องจับไปทัน
สองสาม โอ้โห
เห็นไหมล่ะ
มึงต้องให้มันทำสองรอบได้ป่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ กล้องจับไม่ทันนะเดี๋ยวมา
โอเคมาเอาเอาตรงไหนไหม
ชอบชอบเกาย้อน
เกาย้อน
อืม
ใช่เกาย้อนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เอาหยอง
เป็นลักษณะเฉพาะเวลาแบบ
ใช่
องค์เขามา
ก็บาง
บางทีหรือว่านอนละเมอก็เกาไปเรื่อย
บางทีอืม
อืม
ใช่บางที
บางคนบางคนเห็นว่าเอ๊ะตรงนี้เขาติดกิฟหรือเปล่าไม่ใช่มันคือกระบองที่เขาเหน็บ
อ๋อ
เหน็บเอาไว้
ใช่เพราะว่า
เหี้ยแล้วมีไม่ได้อีดอก
เออ
ไง
แล้วขยี้กันแบบ
เป็นหยิบหยิบออกมาได้ไหมหยิบออกมาได้นะ
อยู่ข้างบน
อย่าอย่าเอางี้เอางี้เอางี้
อะไร
ขอกิฟต์ทำอันนึงเนี่ยครับ
อ๋อ เอออ๋อเออขอคลิปดำมันนึง
มีไหม
เดี๋ยวนะ
ขออันนึงขออันนึงแบบ กระพูดแล้วไม่เห็นภาพเออแล้วหยิบออกมานี่ครับ
อ๋อหยิบออกมาเหรอเออ
อย่างนี้
อย่างเงี้ยเออเออพูดพูดพูด
อ๋อ แล้วเวลาหิวข้าวหิวข้าว
แม่ก็
โอ้โห
โหมิน่าล่ะทำไมเวลานอนชอบนอนคนเดียว
กูจะขาดใจ โอ้ย โอ้ย
เออ
ไป กูจะขาดใจอยู่แล้ว
โอเค ยังเหลืออีกชั่วโมงไม่เป็นไรได้ได้อ้ยู่
ได ขาดได้
แล้วถ้าเราแบบไปเข้าฟิตเนสแล้วไปเจอแบบสเปคที่เราพูดไว้ตั้งแต่ตอนแรก เรารู้สึกไง
หืม
พูดไม่ออก อ่ะเดี๋ยวส่งไปใหม่
มา
อย่างนี้เลย
อืม
ใช่ผมจะ
อ่า
กระจกทุกที่เลยนะครับ
ทุกที่ทุกที่ทุกที่ต้องบอกก่อนทุกที่
ทุกที่เลยจริง
ขึ้นอาจแบบว่ายิ่งใครใส่แว่นแล้วมันสะท้อน
ๆก็ก็เดินเข้าไปหน้าเขาแล้วก็
อ๋อ
เนี่ยผมจะเดินเข้าไปอย่างเงี้ย
เนี่ย
สมมติคนนี้ใส่แว่นผมก็
อ่าใช่ไหม
อย่างนี้
อย่างเงี้ย เอาใหม่
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใส่แว่นใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปใหม่
นี่แหละมึงส่งอย่างมา ใส่แว่น
คุณแอดใส่แว่นมา
ใช่ผมก็จะเป็นแบบนั้น โหพี่ อย่างเงี้ยใช่ผมก็จะชอบ อ้าว
หนุ่มหันหน้ามายิ้มเลยเลย
มันเป็นมุมเขิน นะ
อ่ะ
ใช่
เขาใส่เสื้อสีขาว
อ๋อเหมือนเหมือนนักศึกษา
ใช่ ใช่สีอื่นแล้ว
ใช่
เห็นเกลือ
อะไรนะ
เกลือ
อีสัตว์เอ้ย เหี้ยมาก มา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  มา
อืม
แต่เวลาเขาจะเรียกพวกเพื่อนเขาปลุกให้ฮึกเหิมเลย
อ่าอ่า
กันนอกพรนี่
อ๋อ
โอ้
โอ๊ย ก็อ่ะ
อ่าเอาเดี๋ยวไม่เกินดีดีดี
เอามามา ใช่ครับ
ใช่
ครับ
เขาเป็นหัวหน้านะเวลาเขาใช่ครับเวลาเขาจะ
เป็นหัวหน้าด้วย
ปลุกฮึกเหิมให้ทุกคนใน
อืม
อ๋อก่อนก่อนจะไปตีกันอะไรอย่างเงี้ย
แก๊ง ตีกันเขาแบบ
อ่า
กันนอกพร
โอ้โห
นางลำมาก นะชื่อนางลำมาก
แล้วก็ ขนม
อ่านะครับ
เอามามามา
อ่า
แบบเรารวมตัวกันทำงานอะไรเงี้ยแบบ
อ๋อ อ๋อ
เราลาลาแล้วทำมาหลายชั่วโมงเงี้ยเฮ้ย
อ่า
อ่าอ่า
สู้หน่อยเว้ย
อ๋ออีกนิดนึงเว้ย
ใช่
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ไอ้นกพร
ก็
ก็
อ๋อ
ใช่
ก็
อุ้ยมันความดันขึ้นเลยอ่ะ
ปวดวิกเลยเนี่ย มา
เออ
มา
มามา
ไปข้างหลังใหม่
มาอาร์ตก่อนเลยลูก
เอ๊ะของเราก็อีกนิดนึงกำลังใกล้เสร็จแล้ว
ครับเดี๋ยวให้พี่
ลอง
อ่าเดี๋ยวให้พี่เขาพูด
อ่าให้พี่ใหม่พี่ใหม่ทำ
มามามา
ห้าสี่ เฮ้ยมันยากกว่าจะพูดออกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
มามามา
มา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 แม่มา
เรื่องนะ ถ้าพร้อมแล้วพูดได้เลย
อ่ะ
ก็ลง comedy ทั่วไปแหละครับ
อ๋อเขาไม่ได้ดูไป
ฟรีโอนแต่หลังเริ่มมาเป็นแบบแนวดูบอลอะไรเงี้ย
อ๋อไปดู
อืม
ใช่
บอลด้วย
ชอบชอบ
เปิดโพลอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
อ๋อ
อืม
ออลูมาเสิร์ฟ
อ๋อ
ครับแล้วก็พี่ชายผม
อีเหี้ยออนุมาเสิร์ฟอีดอก
มาเสิร์ฟ
วอลเลย์บอลไง
อีเหี้ยเอ้ย
กำลังจะส่งไปที่หนุ่มอ่ะหนุ่มยิ้มเลย
อย่าเพิ่งเราก็แบบกูจะขาดใจแล้วอะ
เอามาเสิร์ฟ
อีเหี้ยเอ้ยมา
เอาว่ะ
เดี๋ยวหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เข้าของหนูด้วย
อ่ะ
เอานุ่นกันใหม่
มา